ทุกคนที่มาเจอผักติ้วนะคะ ตรงสนามกอล์ฟนะคะ เดี๋ยวเก็บไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รวบเลยนะคะ รีบนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวที่จะไปทำเมนูต้มยำปลานะคะ นี่ค่ะ ผักติ้วนะคะ เดี๋ยวเขามีแต่ว่าเขามีคู่แฝดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นู่นค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะให้ดูคู่เหมือนของผักติ้วฝรั่งนะคะ อันนี้ที่คือผักติ้วฝรั่งที่สามารถกินได้นะคะ อันนี้ฝั่งนี้ที่ทิพย์เก็บมานะคะ ฝั่งนี้คือสามารถกินได้นะคะ ลักษณะดอกของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกของเขานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะมีความยาวลำต้นแบบนี้สีขาวนะคะ อันนี้คือสามารถกินได้นะคะ แล้วคู่แฝดคู่เหมือนของเขาคือตัวนี้ค่ะ คู่เหมือนของเขาแต่กินไม่ได้นะคะ ตัวเนี้ย สังเกตจากใบค่ะ อันที่กินได้จะมีลักษณะใบแบบนี้ค่ะ ส่วนอันที่กินไม่ได้ ลักษณะใบของเขาจะเป็นใบยาวๆนะคะ ใบยาวแล้วก็ใหญ่กว่านะคะ เห็นไหม แบบนี้ค่ะ ดังนั้นห้ามเก็บผิดนะคะ อันนี้คือแฝดมีพิษสะสมนะคะ สามารถคือกินไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะ กินไม่ได้ ส่วนเจ้าตัวนี้กินได้นะคะ ผักติ้วฝรั่งนะคะ ก่อนเก็บก็ควรจะศึกษาให้ดีๆก่อนนะคะ